เราจะนั่งเรือหางยาวไปเกาะห้องค่ะ สวยมากเลยอะ ลงมาดูเร็ว พอมองแล้วมันแบบใสมากอะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมคงงงว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่ ตอนนี้เวลา8โมงกว่า เรานะอุตส่าห์ตื่นแต่เช้า
7 โมงค่ะ
เพื่อที่ว่าวันนี้ทำอะไรนะครับน้องลีตอนแรก
เราจะนั่งเรือหางยาวไปเกาะห้องค่ะ
ครับ
แล้วก็ตอนแรกตื่นมาก็ไม่มีฝนเลย ปรากฏฝนมาเขาบอกว่าไปไม่ได้แล้วค่ะ สงสัยต้องเปลี่ยนมากินข้าวเช้าก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตก ซึ่งก็จริงเพราะถ้าฝนตกเราก็ไม่ไปอยู่แล้ว ก็เนี่ยแหละมาลุ้นกันนะว่าวันนี้มันจะหยุดเร็วไหม ถ้าหยุดเร็วเดี๋ยวกินข้าวปุ๊บแล้วก็ไปกันเลย แต่ถ้ามันสายก็ไม่ไหวเพราะมันจะร้อน เพราะนี่เป็นหน้าร้อนเนาะค่ะ หน้ามรสุม
ผมนี่เซ็งมาก ผมนี่เป็นคนที่ไม่ตื่นเช้าเลย แล้วอุตส่าห์ตื่นมาแล้วแม่งเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ดูชุด เดี๋ยวให้ดูชุด คือเนี่ยนี่กางเกงว่ายน้ำเลยนะกางเกงว่ายน้ำ นี่คือกางเกงว่ายน้ำนี่คือพร้อมสุดๆชีวิตไม่เคยพร้อมขนาดนี้เลย
ตลกอ่ะ โอเค ไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วกัน
ตอนนี้เวลาประมาณ9โมงจะครึ่งครับ ก็ยังตกอยู่แล้วก็คุณนาตาลีก็ยังกินอยู่
ใช่ค่ะ ในเมื่อเราไปเกาะไม่ได้เราก็ต้องกินย้อมใจนะคะ
มีอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้เป็นแพนเค้กค่ะ อันนี้เป็น fruit plate ค่ะ
มื้อนี้ชอบไหนสุดครับวันนี้
แพนเค้ก
เป็นไง
อร่อย
ดีใจด้วย
อร่อย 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 แต่ว่าแบบมันฟินวิวอะ
นี่ โอ้โห เราสปากันตรงนี้เลยนะฮะ เท่มาก บอกเลย
มาถึงโซนสปานะคะ ตรงนี้ที่กำลังจะเข้าไปนะคะ เป็นโซน Public Area นะคะ หมายความว่าทุกคนใช้ได้ ใหญ่เลยอะ นี่ค่ะ แช่น้ำร้อนนะคะ น้ำอุ่นท่ามกลางธรรมชาติค่ะ ตรงนี้เป็นโซนของผู้หญิงนะคะ โซนผู้ชายเขาก็มีเหมือนกันค่ะ แยกชายหญิงค่ะ
นี่นะครับ มี ซาวน่าด้วยนะฮะ relaxation room นะฮะ นี่
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านอาหารค่ะ เป็นร้านอาหารไทยของที่นี่นะคะ โต๊ะสวยงามมาก แล้วก็ กระจกก่อน อันนี้เป็นอะไรนะคะพี่ฟุกยำผักกูด
ใช่ซึ่งเป็นของโปรดผมเลย
ค่ะอันนี้เป็นลาบทอดใครที่ชอบทานยำนะคะมีค่ะถ้าเกิดว่ามานะคะต้องสั่งนะคะยำผักกูดมันจะมีกุ้งด้วยนะแต่ว่าอันนี้เราสั่งเป็นจานที่สองก็เลยบอกเขาว่าไม่ต้องเอากุ้งมาแล้วเอามาแต่ผักกับหมูนะคะ อันนี้มัสมั่นนะคะ อันนี้แกงอะไรเอ่ย ต้มข่าไก่ ต้มส้มปลานะคะอันนี้ตามด้วยจานนี้นะคะคั่วกลิ้งไก่เรามาภาคใต้เราก็ต้องกินอาหารใต้นะคะนี่จริงๆต้องเป็นของโปรดพี่ฟุกนะผัดเหมียงใบเหมียงผัดไก่
เขาเรียกว่าเหลียงไม่ใช่เหรอ
ใบเหมียงไม่ใช่หรอ <laughs> มาถึงขนมนะคะอันนี้เป็นช็อกโกแลตฟอนดอนเค้กนะคะไอติมนี้คือแมคคาเดเมียไอศครีม ส่วนของชายเขานะคะเป็นสายไทย
ตายละ ไม่ทันละ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ใช่ใช่ใช่อ่ะข้าวเหนียวมะม่วงครับ
นี่
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่3
ใช่ค่ะอากาศดีเลยอ่ะ
คือสุดท้ายของพวกเราเราเนี่ยกำลังจะเดินทางข้ามเกาะไปเกาะห้องสักที
โดยเรือหางยาว
ใช่เพราะว่าจะบอกให้ฟังว่าอย่างที่บอกนะครับอาจจะมีคลิปออกไปแล้วว่าเราเนี่ยเตรียมตัวตื่นแต่เช้าเพื่อออกไปเมื่อวันก่อนผลปรากฏว่าฝนตก
แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าเอ๊ะทำไมลีใส่เสื้อตัวนั้นคือเสื้อตัวนี้เตรียมเอาไว้ขึ้นเรือแล้วเอามาอันเดียววันนั้นอดปุ๊บก็รีบไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เก็บไว้วันนี้ได้ใส่แล้ว
นั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่ามันจะสวยงามสักแค่ไหนนะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องลีกำลังไปไหนเล่าเร็วอีกรอบนึง
ตื่นเต้นตื่นเต้นวันนี้อากาศดีได้ไปเกาะห้องค่ะ โดยเรือหางยาวนะจ๊ะ
คลาสสิกมาก
แน
อ่า
่
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเมาไหมในที่สุดนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะได้ขึ้นเรือคุณโรจน์จะเป็นคนพาเราไป
ค่ะ
ไปกันครับ ดูสิ นี่นะครับก็คือเกาะห้องนั่นเองนะฮะ
มันธรรมชาติมากโอ้
ปลาเต็มเลยเมื่อกี้มันมีปลาใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นแค่ปลาลายเสือแต่เมื่อกี้มีปลาตัวใหญ่ๆอ่ะ
มาถึงแล้วนะคะตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ มาดูเร็ว มามองแล้วมันแบบใสมากอ่ะ
นี่นะครับเรามาถึงเกาะห้องที่แท้ทรูแล้วเพราะมันเป็นห้องแบบนี้นี่เองนะฮะเหมือนกั้นเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นห้องสวยดี
คราวนี้นะคะเราจะไปจากเกาะห้องแล้วค่ะแต่ว่าเราจะไปแวะที่ไหนนะคะต้องตามนี่ยังไม่อยากไปเลยอ่ะแต่ว่าเวลานี้คือเขาจะปิดเกาะแล้ว
ใช่
ฉะนั้นเนี่ย
เพราะไม่งั้นเราจะติดเกาะ
<laughs>
ถ้าไม่ไปเราติดเกาะ
ใช่ค่ะ
ชัวร์ นะเราต้องอยู่กับที่พี่ๆที่เขาเป็นพนักงานอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
ไปแล้วครับ เราออกเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงเราจะเละไหมจะเปียกไหมนะฮะตอนนี้ลุ้นอยู่
ตอนนี้ต้องเกาะแน่นๆก่อน
เจ็บ
นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะนั่งเรือนะคะลอดไปในอ่าวลากูนนะคะ ชื่อว่าปีเละค่ะ
ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นน้ำลงนะครับก็จะเข้าไม่ได้ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำขึ้น
ตอน
ดังนั้นน่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องรีบตัก เพราะเขาบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักเกี่ยวป่ะ
<laughs> ในช่วงน้ำขึ้น <laughs>
แต่ว่าน้ำขึ้นต้องรีบเข้าอันนี้คือถูกต้องนะฮะ
สวยอ่ะ สวยอ่ะ
น้ำลงต้องรีบออกนะครับไม่งั้นคือจะถูกขังอย่างนี้
สวยมากเลยอะชื่อลากูนของอ่าวปีเละ
นี่นะฮะ
โอ้ สวยมาก
ว้าวนี่เราดูน้ำ หูปลา
ไหนไหน
เล็กๆเยอะมากโอ้โห
ใส่
นี่นะครับเราจะเห็นหินย้อยลงมาพอสมควรนะครับ
ตอนนี้กำลังออกจากอ่าวเมื่อกี้นี้นะคะ เรากำลังจะไปตรงนี้นะคะ ไปดูพระอาทิตย์ตก สรุปมาอีกอันนึงนะคะ ติดกัน เนื่องจากอันนั้นคือ <laughs> ที่มันแคบมากนะคะ ตรงนี้ อุ้ยมีชิงช้าด้วย เดี๋ยวจะต้องไปนั่งเล่นนะคะ ตรงนั้น นานๆทีนะ ชายจะลงที <laughs> ไม่ได้นั่งเรือหางยาวมานานมาก ชายลงน้ำตื่นเต้น ปกติชายเขาไปแต่กินอยู่เมืองนอกนะคะ
โดนบังคับเหอะ
โอ้ย ชิวจะตาย ไป นี่ค่ะ นี่ลีได้มุมแล้วค่ะ มุมนี้ต้องโดนอ่ะ คือที่นี่จริงๆแล้วเขาจะมี คนนะ มีร้านอาหารด้วย แต่ว่านี่เรามาเย็นแล้ว ก็เลยไม่มีใคร
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราอยู่ที่เกาะผักเบี้ยอันนี้เป็น itinerary สุดท้ายของการที่เรามา Sunset Cruise Sunset บน
เรือหางยาว
ก็มานั่งชิลบนเกาะส่วนตัวแห่งนี้เนื่องจากว่าทุกคนต้องกลับกันหมดแล้ว
สวยอ่ะ เนี่ยดูสิคะต้นนี้เจ๋งอ่ะ ดูดูดูโอ้เริ่ม sunset ยิ่งหนักแล้ว น่า
เรียบร้อย
นี่แก้วนะคะ เขาเรียกว่ามาปิกนิกแบบ ธรรมดาธรรมดาปูผ้าแบบนี้นะคะ ชิลเลยนี่เขามีผ้าเย็นให้ด้วยขอบคุณค่ะ ชื่นใจ โอ้โห ดูเย็นนะชาย
เย็นเยียบเลยอ่ะ
วันนี้นะคะ ก็จบทริป sunset แล้วนะพี่ฟุ๊ก ชิวอะ
คือ Sunset Tour ก็จะประมาณนี้นะฮะซึ่งจากที่เราได้คุยกับทาง GM โรงแรมเนี่ยเขาบอกว่านี่เป็นทริปแรกๆที่เขาจัดขึ้นมาเพราะปกติไม่มี
คิดเองไง คือเราคิดว่าเราอยากจะมา
คิดเอง
คือหมายความว่าใครมาโรงแรมเนี้ยค่ะ อยากจะได้อะไรหรือยังไงอ่ะ ลองคุยกับเขาได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาจัดได้เขาก็จัดให้เนาะ ถ้าจัดไม่ได้เขาก็อาจจะอยากนำเสนอรูปแบบอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่นี้ชิลมากเลยอ่ะ คือเกาะเมืองไทยเราก็สวยเนาะ ชอบกระบี่อ่ะ คือมองไปมีแต่เขาสวยมากเลย พี่ฟุกค่ะ เมื่อกี้ butler เขามากระซิบลี
ว่า
บอกว่าให้พี่ฟุกเดินไปในอ่าง
จะบอกว่าหอมมากเลยห้องหอม
หอมเนอะหอมเนอะ
หอมแบบผิดปกติเลยอุ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
สวยมาก
ว้าว
โอ้โหเดี๋ยวก่อนใครมานั่งเรียงขนาดนี้เลยเหรอ
ขออนุญาตนำเลยแล้วกัน
โอ้โหนี่มานั่งเรียงอะไรขนาดนี้เนี่ย
ว้า ว มีนาเขาบอกว่าอย่าลืมบอกคุณฟุกนะคะ ให้เดินไปที่อ่าง
โอ้ย โอ้ยอันนี้ต้องลงอ่างแล้ว
โอ้แล้วโอ้อยากให้เห็นของจริงอะค่ะ สวยอะหอมมากด้วย
นี่ไง โอ้โหนี่นะฮะ ดินเนอร์มื้อสุดท้ายนะครับ แต่ก็ขาดไม่ได้ครับเจ้ายำผักกูดมันอร่อยจริง อันนี้นะครับก็คือเมนูที่เราจะทานในวันนี้นะฮะดูดีเลย burrata กับ Parma ham ก็ดูดีใช่ครับนี่ซีซ่าสลัด อ๋อเขาให้มาคลุกเองเนาะ
อือฮึ
แล้วแต่ความชอบ
ค่ะเขาอาจจะแบบเยอะน้อยต่างกันนะความชอบของคนมันไม่เหมือนกันนะคะอย่างผู้หญิงก็ไม่ได้อยากจะอ้วนมากอะนะก็ไม่ได้อยากจะกินซอสเยอะไง
ฮะ สำหรับผมนะ
แต่พี่ฟุกเนี่ยต้องอร่อยไง
นั่นแหละ นี่นะครับมันก็คือ linguine bolognese ผมบอกเลยว่า ดูดีมากแต่ดูดีนะเนี่ย
โอ้ดูดีมากเลยอะเนี่ยค่ะ
นี่ วากิวริบอายทำได้ดีมากจนเราเนี่ยชอบมากจนต้องมาสั่งอีกวันหนึ่ง เพิ่งกินเมื่อวานวันนี้ต้องกินอีกหลังจากที่เราทานสเต็กไม่หมด เราก็หั่น แล้วก็บอกว่าเชฟช่วยไปทำยำเนื้อหน่อย ดี อันนี้ดีมาก
อันนี้เป็น ขนมของชายนะคะชีสเค้กโอ้มากับอย่างนี้โอ้โหจัดเต็ม
นิวยอร์กชีสเค้กครับ อันนี้คือกระบี่ชีสเค้กเพราะมันทำในกระบี่มันจะเป็นนิวยอร์กได้ไง
โอเค ไหนดูสิ พอได้ไหม
อร่อยอร่อย สุดยอด
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง ดอกไม้อ่ะ
ส่วนอันนี้เป็น ซอเบสตรอเบอรี่ซอเบ เมื่อวานนะคะพี่ฟุกเขาแช่แบบตอนกลางคืนไปแล้วลีก็ต้องไม่น้อยหน้านะคะ แช่แบบมีดอกไม้แบบนี้ แล้วก็วิวแบบนี้นะ เมนูที่หาที่อื่นไม่ได้นะคะถ้ามาแล้วต้องลองสั่งนะคะเวลาอาหารเช้าก็คือเมนูนี้เลยค่ะ Poulet French Toast นะคะมันจะเป็น French Toast กับ coconut อย่างที่เห็นเลย ใครมาโรงแรมนี้นะคะแนะนำเลยพวกเบเกอรี่แบบนี้ที่เขาเสิร์ฟตอนเช้านะคะคืออร่อยเลยอะค่ะแถมมันมี Danish ที่แบบว่าตรงกลางมีมะพร้าวอีกวันหนึ่งเป็นมะละกอแล้วก็ไอ้เนี้ยอันนี้คืออร่อยเลยอะเขาจะเปลี่ยนไปแต่ละวันรสไม่เหมือนกันนะคะ
ก่อนจะกลับในวันนี้นะครับ บอกเลยว่าแกงปูอร่อยที่สุดอ่ะนี่เป็นรอบที่2ที่เราสั่ง
ถ่ายไม่ทัน
คือเราลืมถ่ายแต่มันอร่อยจนเราต้องถ่าย แล้วเราต้องบอกว่าถ้าใครมาแล้วไม่กินแกงปูนี่มันพลาดมาก
รสใต้แท้ๆเลยเผ็ดด้วยค่ะ
แล้วปูดีอ่ะ
อืม
ดีจริงๆ
<laughs>